สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลีจะมาเล่าถึงเหตุการณ์นะคะ ที่ลีจำได้ไม่มีวันลืมเลยนะคะ นั่นก็คือช่วงที่พี่ฟลุคเป็นโควิดค่ะ นั่นก็คือช่วงที่พี่ฟลุคเป็นโควิดค่ะ คือมีคนถามมาค่อนข้างเยอะนะคะ ว่าตอนนั้นแล้วทำยังไง พี่ฟลุคได้เห็นลูกบ้างหรือเปล่า ได้ดูลูกบ้างหรือเปล่า หรือว่าลูกเองเนี่ยได้ยินเสียงพ่อบ้างไหม นี่แหละค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวลีจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าลีมีภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่สำหรับลีลีรู้สึกว่ามันน่าประทับใจมาก ว่าเราทำยังไงที่จะให้พ่อได้เห็นลูกและทำให้ลูกยังได้ยินเสียงพ่อถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันค่ะ
ตอนนั้นนะครับก็คิดถึงลูกมากเลยลูกก็เพิ่งเกิดเอ่อตอนนั้นนะผมก็ไม่สามารถจะไปหาลูกได้วิธีที่ดีที่สุดตอนนั้นก็คือตอนที่น้องลีเนี่ยเข้าไปเยี่ยมลูกแบบใส่ชุดเต็มตัวเลยนะเอ่อแล้วก็ผมก็คุยกับลูกผ่านวิดีโอคอลรวมไปถึงก็ร้องเพลงกล่อมให้ลูกฟังนะครับซึ่งก็เป็นเพลงที่เอ่อผมเคยร้องนานมาแล้วตอนที่เล่นละครเวทีน่าจะมียี่สิบกว่าปีขึ้นไป
หลับเถอะนะ แก้วตาจงนอนหลับไหล จะอยู่ตรงนี้ ไม่จากไปไหน หลับตาพักวางดวงใจ ไว้กับฉัน เหนื่อยพอแล้ว ง่วงนอนแล้ว สิ่งเลวร้ายให้แล้วล่วงไปเป็นเพียงแค่ฝัน จะกอดบัวไว้ จวบจนสิ้นแสงจันทร์ จากนี้คงไม่มีวัน เดียวดาย จะเคียงข้างหนูทุกคืน และจะคอยสบตาเมื่อตื่น อย่าคิดอย่านึกกังวล กับสิ่งใด จะคอยกล่อมให้ฝันดี จะไม่ยอมให้หนูฝันร้าย
อืม
หลับตาพักให้สบาย ฝันดี
อืม
แล้วก็เนื้อหามันเนี่ยมันก็มันเข้ากันน่ะมันเหมือนกับมันมีช่วงที่เลวร้ายที่เราต้องผ่านไปเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดเลยอะคือเบบีก็ตัวนิดเดียวเราก็ไม่สามารถที่จะไปหาเขาได้อะไรแบบเนี้ยครับคือในช่วงนั้นเนี่ยก็มีเอ่อประมาณวันที่ เจ็ดถึงแปด ที่การตรวจเจอนะฮะแล้วผมก็เริ่มที่จะมีอาการโควิดลงปอดตอนนั้นนะพูดตรงๆว่ากลัวมากเลยคือกลัวว่าจะไม่ได้กลับไปเจอลูกเราไม่รู้ไงว่าคือการที่ลงปอดเนี่ยมันจะแย่แค่ไหนและแย่มากแค่ไหนคือวันนั้นเป็นวันที่พีคที่สุดเลยว่าร้องเพลงให้ลูกฟังแล้วก็พูดตรงๆว่าไม่แน่ใจอะ ว่าจะมีโอกาสได้กลับไปร้องเพลงให้ลูกฟังแบบที่ยัง ยังอยู่หรือเปล่าอะเราผ่านตรงจุดนั้นมาแล้วเรารู้สึกว่าเอ่อพอวันที่เก้าวันที่สิบโอเคได้รับข่าวดีแล้วว่าเออตัวเราเนี่ยอาการดีขึ้นหลังจากที่รับยานะครับก็รู้สึกอ่ะใจชื้นขึ้นมาหน่อยแต่ทุกวันก็ยังคงลุ้นต่อไปว่าลูกอ่ะจะติดหรือเปล่าน้องลีจะติดหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ยังไม่ครบสิบสี่วันอะไรแบบเนี้ยหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ promise กับลูกว่าเออเดี๋ยวพ่อจะไปร้องให้หนูฟังนะอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ บูบูง่วงแล้วใช่ไหม บูบูหลับได้เลยนะลูกอ๋อ เอ๊ะ หลับเถอะนะ แก้วตาจงนอนหลับไหล จะอยู่ตรงนี้ ไม่จากไปไหน เอ่อและสุดท้ายหลังจากที่พวกเราได้กลับบ้านผมก็ได้โอกาส ร้องให้ลูกฟังตั้งแต่วันแรกที่เรากลับมาเลย
อื
ได้อุ้มแล้ว
ม อืม
อืม พ่อมากล่อมเหรอคะ <laughs> รู้เรื่องไหมลูกพ่อมาร้องเพลงกล่อมหนู หลับสบายนะ พ่อมาค่ะ
หลับเถอะนะแล้วฉันจะพา ลูกข้าม คืนนี้ จะกอดลูกไว้ จะอยู่ที่ตรงนี้ กล่อมลูกให้นอนฝันดี ทุกคืน
ยิ้ม
กล่อมลูกให้นอนฝันดี ทุกคืน ความรู้สึกจริงๆตอนนั้นไม่ได้รู้สึกว่าทำตามสัญญาอะไรนะแต่รู้สึกว่ามันอยากร้องมันก็ร้องขึ้นมาโดยที่ไม่ได้มี ไม่ได้มีเหตุผลแค่รู้สึกว่าในที่สุดก็ได้กอดลูกอีกครั้งหลังจากที่ต้องห่างหายกันไปแบบเกินค่อนชีวิตของลูกอ่ะคือผมเจอลูกไม่กี่วันแล้วแล้วอยู่ดีๆผมต้องห่างลูกจำนวนมากกว่าชีวิตของลูกอีกแล้วพอได้ได้กอดลูกอ่ะมันก็ร้องออกมาเอง นี่นะคะในที่สุดพวกเราก็ได้อยู่ด้วยกันว้ายเบบียิ้มให้กล้องอีกแล้วนี่นะคะเบบี้นาตาชามาทักทายทุกคนค่ะโอ้ย
ในที่สุดเบบีก็มีทั้งพ่อและแม่มาอุ้มทุกวันทั้งวันค่ะ
หนูก็เลยยิ้มหวานมีความสุขแบบนี้แหละใช่ไหมคะ
อืมหนูปลอดภัยค่ะ ดีใจที่สุดเลย
เออสวัสดีบ๊ายบายทุกคนด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ